สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Terraria ทุกคน วันนี้อยู่กับอ่าจะมาแนะนำสำหรับเซตวิธีการเล่นเซตอ่า melee เบื้องต้นนะครับผมสำหรับใน Master Mode เนาะใน patch ใหม่นี้ก็ค่อนข้างจะลำบากกันนิดนึงนะสำหรับสายนี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำ loadout พวกเซตว่าใส่อะไรบ้าง Accessory อาวุธมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะผมจะแนะนำแค่อันที่มันใช้ได้แล้วก็น่าสนใจนะ โอเคเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะครับผมจะเริ่มที่โยโย่ก่อน โยโย่นี้ผมจะแบ่งเป็นสอง phase เนาะก็คือ phase ของ Amazon กับ phase ของ Valor นี่ phase ของ Amazon จะมีอยู่สองตัวก็คือ Amazon นะครับ แล้วก็ Code One Amazon เนี่ย ผมให้อยู่ phase เดียวกับ Code One เพราะว่า damage มันใกล้ๆกันเนาะอ่าซึ่ง Amazon เนี่ยจะคีย์เยอะกว่า แต่ว่า damage จะเบากว่าเนาะส่วนตัวค่อนข้างแนะนำ Amazon นะครับผม เพราะว่ามันหา craft ได้ง่าย ใช้แค่เถาวัลย์ Jungle Spore แล้วก็ Stinger เนาะ craft ได้แล้ว แล้วก็เอามาตีบวกเอา ส่วน Code One เนี่ยต้องซื้อเอาจากพ่อค้าเล่นะครับ Traveling Merchant ในราคา ห้า ทอง ก็ถ้าดวงดีก็เจอนะครับผม โอเค ไปโยโย่อันต่อไปที่ phase ต่อไปของโยโย่ครับผม phase ต่อไปผมให้ phase ของ Valor นะ เปลี่ยนจาก Amazon ก็มาเป็น Valor หาได้จาก dungeon เนาะ หลังจากฆ่า skeleton แล้วก็บอส skeleton แล้วก็ลงไปหาได้ ซึ่งคีก็จะ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันจะคีเท่ากับ Code One คีก็จะไม่ค่อยออก มันจะออกเบาๆหน่อย ถ้าเทียบกับ Amazon จริงใช้เป็น Amazon แทนก็ได้นะ นะครับผม ต่อไปเป็น phase ของ Cascade นะครับ ผมให้อยู่ phase เดียวกับ Valor นะ เพราะว่าจริงๆ Cascade เนี่ยมันหาได้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะยุ่งยากเนาะถ้าจะลงไปฟาร์มในนรก มัน drop จาก monster ในนรกนะสำหรับ Cascade เป็นโยโย่ที่ตีแล้วติด buff ไฟเนาะ หกเปอร์เซ็นต์ critical นะครับผมคีหกอ่าตีแล้วติดไฟ damage ค่อนข้างแรงครับ ค่อนข้างดีเลยนะในการสู้บอสสำหรับ Cascade เนี่ย โอเค ต่อไปเรามาดูเรื่องของ Accessory กันบ้างนะครับ Accessory ที่ผมแนะนำสำหรับโยโย่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนเอ่อของโหมด Master เนี่ย Master Mode เนี่ยมันจะมี หก ช่องเนาะ มันจะเพิ่มมาจาก Expert กับธรรมดาหรือ Journey แต่อันนี้ผมมี เจ็ด ช่องเพราะว่าผมไปเข้า Hard Mode แล้วนะ เราจะมาพูดกันทีละอย่างเลยเนาะ ที่ต้องมีแน่ๆอย่างแรกเลยก็คือ Shield of Cthulhu นะครับผม หรือว่า Low Dash นั่นเองเอ่อค่อนข้างจะเป็นเนาะสำหรับในการหลบบอสในการจุกต่างๆนะครับ อันต่อมาที่ผมมองว่าจะเป็นเหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ก็คือเอ่อ Worm Scarf ครับผมผ้าพันคอบอสหนอนนั่นเอง Eater of the World หรือว่าจะใส่เป็นสมองแทนก็ได้นะ Bane of Confusion นะครับ อันนี้ก็คือใส่แล้วจะลด damage ที่ได้รับลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะก็คือจะถึกขึ้นนั่นเอง เพราะเราต้องเล่นระยะใกล้กลางๆหน่อยเนาะโยโย่กลางๆ ไม่ใกล้มากเท่าไหร่ก็กลางๆนะครับ โอเค ส่วน Bane of Confusion นะครับ ความสามารถก็คือเวลาลด damage เนี่ยศัตรูใกล้ๆมีโอกาสที่จะติด มึนงงนะครับผม นะ โอเค อันต่อไปที่ผมแนะนำให้ใส่ก็คือรองเท้ารองเท้าเราต้องใส่อยู่แล้วเนาะ จะใส่เป็นรองเท้าอะไรก็ได้นะครับ จะใส่เป็น Terra Spark เลยก็ได้ แต่ผมมีเท่านี้ผมก็ใส่เท่านี้นะ อันต่อไปที่แนะนำให้ใส่เลยสำหรับสายโยโย่คือ Counterweight ครับ อ่า มันมันต้องใส่นะ มันก็จะมีลูกออกมาหมุนๆรอบตัวอย่างนี้ มันมีหลายสีนะ หาได้จากอ่า Skeleton Merchant นะครับ ผมเป็น เอ็น พี ซี Skeleton พ่อค้าพ่อค้าโครงกระดูกนะ จะเจอตอนเราลงถ้ำลงอะไรเงี้ยอยู่ชั้น Underground Cavern ประมาณนั้นนะครับผม อันต่อไป ก็คือนี่ครับผม string หรือว่าสายโยโย่นั่นเอง มันจะทำให้ระยะของโยโย่เราเนี่ยไกลขึ้นนะครับ มาดู cascade ไกลมากเลยนะ ทำให้สู้บอสสู้อะไรง่ายมากนะครับผม ค่อนข้างไกลเลยนะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ใช้ใยแมงมุม craft นะครับ อันนี้ ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ย ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ cascade เนี่ยเราไม่ต้องใส่ Magma Stone ก็ได้ นะ ถ้าเราใช้อย่างอื่น อย่างเช่น Amazon Whaler อะไรเงี้ย เราใส่ Magma Stone มันก็จะทำให้ช่วยให้ติดไฟเนาะเร่ง damage ได้ แต่ว่า ถ้าเข้าถ้าอยู่ก่อน hard mode เนี่ยเราอาจจะใส่เป็นของกันตกอะไรประมาณนี้ อย่างเงี้ย อ่า พวก บอลลูนพวกเกือกม้านะครับ หรือใส่เป็นโล่ โคบอลก็ได้นะ อันนี้ผมเอาโล่โคบอลมารวมกับ Obsidian Skull กะโหลก Obsidian นะ ก็เลยได้อันนี้มา ซึ่งก็หาได้ง่ายๆนะครับ ไม่ยาก หรือจะใส่เป็นนี่ก็ได้ครับ Lucky Stinger Necklace นี่ มันจะทำให้ เราเจาะเกราะห้านะ แล้วก็มันเป็นไอ้สร้อยสร้อยฟันปลาฉลามอ่ะ เออ มันจะเจาะเกราะห้านะ แล้วก็ผมเอามารวมกับของที่ drop จากเอ้ของที่ drop จากบอสผึ้งนะ <laughs> โทษโทษของที่ drop จากบอสผึ้งนะครับ อ่า ก็คือเวลาโดน damage จะมีผึ้งออกมา ก็ใช้ดีเหมือนกันครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะ เราจะสลับสลับกันก็ได้นะ ผมว่า อย่างเช่นเราไม่ใส่ Worm Scarf เราใส่เป็นไอ้นี่แทน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะโอเค ผมขออนุญาตถอด โอเคครับผม โอเค เรามาจบกันที่โยโย่ไปแล้วนะ สำหรับใครที่อยากเล่นโยโย่ก็ลองได้นะครับผม โอเค ผมจะไปต่อที่อาวุธที่น่าสนใจอันต่อไปก็คือ ดาบ ดาบที่น่าสนใจเนี่ย ที่น่าสนใจจริงๆเลยนะ ผมมีอยู่ประมาณ สามสี่อัน สามสี่ สามสี่เล่มนะดาบที่น่าสนใจแบบจริงๆจังๆเลย อันแรกก็คือ Star Fury ครับผม ดาบดาวตกนั่นเอง ไม่ว่าแต่ทำไมมันไม่ตกมาวะเนี่ย อ่า ดาบดาวตกนะครับ อ๋อ มันติดแพลตฟอร์ม อ่า คือตีแล้วดาวมันจะตกลงมาเนาะ แต่มันใช้ค่อนข้างยากนะครับ คือมันจะติดแพลตฟอร์มติดบล็อกอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบใช้ดีๆ ผมว่าพวกสู้พวกบอสแบบบอสหนอนเงี้ย ถ้าเรามาสู้บนดินผมว่ามันพอสู้พอสู้ง่ายอยู่นะ อืม อ่า บอสลูกตาอะไรประมาณนี้ skeleton ก็พอสู้ได้อยู่นะ โอเค ดาบอันต่อไปที่แนะนำก็คือดาบนี้เลยครับผม Beekeeper นะ ดาบบอสผึ้ง ตีแล้วจะมีผึ้งออกมาเนาะ ทำ damage ใส่ศัตรูประมาณนี้นะครับผม ดาบนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เท่าที่รู้กันอยู่แล้วเนี่ยคือดาบนี้ค่อนข้างเก่งนะฮะ ในช่วงก่อน hard mode เก่งมากๆเลยนะ ต่อไปที่แนะนำก็คือ Ice Blade นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ผมหาไม่เจอเนาะ Ice Blade นะครับผมเป็นดาบน้ำแข็งนะ เจอในกล่องน้ำแข็งนะฮะ กล่องน้ำแข็งก็อยู่ใต้ดินใน biome เนาะ ใน biome หิมะเนาะ คือ damage มันจะน้อยหน่อย แต่ว่ามันจะยิง projectile ออกมาได้นะครับผม แล้วก็เป็น auto swing ด้วยนะ โอเค แบบไม่ต้องเมื่อยคลิกอะอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืม แล้วก็แต่ damage มันข้อเสียคือ damage มันจะเบาหน่อยนะ ก็อาจจะถูๆไถๆนิดนึง อันต่อมาที่ผมจะแนะนำก็คือ Terragrim นะครับ Terragrim นี้ก็คือดาบ ดาบเทพเวอร์ชันโดน nerf นั่นแหละ คือมันทำออกมาอีกอันนึงเป็น Terragrim เนาะ อาคาริสก็ส่วนอาคาริสนะ Terragrim ก็คือ Terragrim ดาบนี้คือดีดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ผมไม่ได้หามา คือมันดีนะ แต่ว่าผมว่าระยะมันสั้นไปหน่อย แล้วมันจะสู้พวกบอสยากนะ ถ้า stat ไม่ดีจริงอะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เหมือนกับดาบผึ้งอะไรพวกนี้แหละ ผมเลยไม่ค่อยแนะนำดาบนะครับในโหมดเอ่อ เนี่ย ผมเลยไม่ค่อยแนะนำดาบนะครับในโหมด Master เนี่ย เพราะว่ามันผมว่ามันสู้บอสอะไรเนี่ยค่อนข้างยากอยู่ ถ้าใช้ดาบเพียวๆอะนะ โอเคครับผม ต่อไปอันที่จะมาแนะนำอันต่อไป เดี๋ยวผมขอเคลียร์แป๊บนึง เอ่ออาวุธที่ดีมากๆเลยของสาย melee นะครับผมใน เออผมลืมพูด accessory ดาบ accessory ดาบเนี่ย ก็จะใส่คล้ายๆโยโย่ครับผม รองเท้าเนี่ยใส่แน่นอน แล้วก็ ผมผมชอบที่จะใส่นี่นะ Worm Scarf นะครับ โอเคโล่ dash ก็ต้องใส่นะ มันถึกนะ Worm Scarf เนี่ยผมชอบใส่ แล้วก็ปกติเราจะใส่สองอันนี้ใช่ไหมอ่า แล้วก็ใส่อีกอันนึงเป็นสมมุติเป็นอันนี้ แล้วก็ถอดออก ไม่ได้ใส่เนาะ เราไม่ได้เล่นโยโย่ ก็ใส่อย่างอื่นแทนครับ อ่า กันตก เอ่อ อะไรอะ กัน knockback อ่า กันไฟ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ประมาณนี้เนาะ ของดาบ อืม ก็โอเค ไปต่อครับ ต่อไปที่จะแนะนำแบบดีๆเลยนะ แบบของดีเลยอะ ส่วนตัวผมมองว่าแบบของดีเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะ ก็คือลูกตุ้มครับผม ลูกตุ้มใน Master Mode เนี่ยผมมองว่าดีมากเลยนะ มันจะมีลูกตุ้มหนึ่งที่เป็นหาได้ง่ายๆ damage เบาๆต้นเกมอ่ะ เออที่มันเอามา craft กับ torch ได้อ่ะ นั่นแหละ อันนั้นคือลูกตุ้มอันแรกที่เราหาได้เลยนะ คือมันค่อนข้างดีนะครับผมว่ามันระยะกลางๆ แล้วก็สู้บอสค่อนข้างง่ายนะ damage พวกลูกตุ้มเนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเค ผมมาแนะนำลูกตุ้มที่พอจะใช้เคลียร์มอนสู้บอสได้ง่ายๆ ก็คืออย่างแรกที่หาได้นะครับ ที่ดีๆนะ ก็คือ Ball o h e r นะครับ อ่า ลูกตุ้ม corrupt นะเอ่อจาก Demonite Bar นะครับผม craft มา ก็ไม่มีอะไรเวียงเวียง มันปรับ mechanic การใช้ไอ้ลูกตุ้มมาใหม่เนาะเวียงเวียงแล้วก็ปล่อยอะไรประมาณนี้เนาะกดค้างก็จะทิ้งลงพื้น อ่าโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะฮะ damage ก็ค่อนข้างแรงนะ ผมว่าสู้บอสง่าย ต่อมาก็คือ Blue Moon นะครับเอ่อเป็นลูกตุ้มจาก dungeon เนาะต้องฆ่า skeleton ก่อนนะครับผมเป็น tier ต่อมา tier สอง tier สองอันนี้ tier สามนะครับผม tier หนึ่งของลูกตุ้มก่อน hard mode ก็คือ Sun Fury ครับผม อันนี้อาจจะไม่ต้องใส่ Magma Stone นะถ้าใช้เพราะมันติดไฟอยู่แล้ว หาได้จากกล่อง Shadow Key นะครับผมก็คือเราต้องลง dungeon หา Shadow Key แล้วก็เอาไปเปิดในนรก หรือว่าเราจะตกปลาในลาวา แล้วก็ได้เอ่อเอ่อ Obsidian Rock Crate นะครับ ตกปลาในลาวา มันจะมีโอกาสได้ Obsidian Crate เนาะ แล้วเปิดมามันจะได้ Obsidian Rock Crate แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราเอากุญแจ Shadow เนี่ยไปเปิดกล่องนั้นเลยได้นะครับ ไม่ต้องเดินตามหาเลยก็ได้นะ อ่า ค่อนข้างดีนะครับ damage ค่อนข้างแรงนะครับดู แล้วมันทะลุ มันทะลุเป้าหมายด้วยนะ ระยะค่อนข้างไกลนะครับผมสำหรับลูกตุ้มเนี่ย damage แบบแรงมาก เป็นของก่อน hard mode ที่ damage แบบแรงมากๆเลยนะครับผม อีกอันนึงที่ผมจะแนะนำนะครับผม อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือนี่ครับผม Dark Lance นะครับผม หอกที่มันอยู่ในกล่อง Shadow นั่นแหละครับ มันระยะค่อนข้างแบบไกลกว่าหอกอื่นๆอยู่นะ แล้วก็ damage ก็พอสมควรนะครับ พอใช้ได้อยู่แต่ผมว่าเอาไว้เดินไถๆมอนอะโอเค มันพอได้อยู่ แต่ว่าสู้บอสน่าจะยากอยู่นะครับผมสำหรับอันนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ของคืนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค อ่าเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วแหละ โอเค ต่อไปจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของชุดเกราะนะครับผม ชุดเกราะที่ผมแนะนำจะมีอยู่สามเซตเนาะ ก็คือเซตแรกคือเซต Ancient Shadow นะครับผม อ่า เซต Ancient Shadow กับเซต Ancient Shadow เนี่ย เอ่อ ผมให้มันเทียบเท่ากันเนาะ คือมันเทียบเท่ากันนั่นแหละ มันเป็นสาย Melee Speed เนาะ อ่า โยโย่อาจจะไม่ไม่ได้ใช้เนาะ คือมันเป็นเซตที่ใส่แทนก็ได้นะ สมมติผมใส่เสื้อของ Ancient Shadow ผมใส่เสื้อของ Shadow ธรรมดา ใส่รองเท้าของ Shadow ธรรมดา มันก็ยังได้เซตโบนัสเหมือนเดิมเนาะ มาใส่ mix กันได้นะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่ดู แล้วก็เซต Ancient Shadow ไอเซต Shadow ธรรมดาเนี่ยมันต้อง craft จากเนี่ยได้เซตโบนัสเหมือนเดิมเนาะ โอเคเก็บ อ๋อแล้วก็เซต Shadow ปกติเนี่ยมันต้อง craft จาก Demonite Bar กับ Demonite Scale ใช่ไหมแต่ว่าเซต Ancient Shadow เนี่ยสามารถฟาร์มแล้วก็ drop จาก Eater of Soul ได้เลยนะครับผมก็คือฟาร์มได้ตั้งแต่ต้นเกมอะไรประมาณนั้นอ่ะพูดกันง่ายๆคือฟาร์มหาใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ซึ่งตัวผมก็ได้ทำฟาร์ม Eater of Soul ไว้นะครับผมเพราะว่าหาชุดนี้แหละมาใส่ต้นเกมมันดีมากๆเลยนะอ่าโอเคมาถึงชุดเกราะ melee อันสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะเข้า hard mode เนาะซึ่งดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับชุด Molten นะครับผมอ่าหรือว่าชุด Hailstone นั่นแหละเซตโบนัสนะครับผม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ extra melee damage นะครับผมคือแรงแรงแบบแรงจัดๆเลยอะถ้าเอา Sun Fury มาเนี่ย damage แปดสิบหกอะคือแบบโอ้โหอย่างดุเลยคีร้อยเก้าสิบดุดุจริงนะแต่เซตนี้เล่นกับโยโย่ก็โหดนะผมเซตนี้ค่อนข้างแบบว่าโกงเยอะเลยผมว่า ก็ผมแนะนำให้ไปหามาใส่นะคือได้ Demonite แล้วเนี่ยไอ้ craft ที่ขุด Demonite ได้แล้วเนี่ยรีบไปไปขุดมาใส่เลยนะครับเนี่ยถ้าจะเล่นสาย melee เนาะส่วน buff นะครับผมก็เป็น buff ทั่วไปเดี๋ยวผมพาไปดู buff สักเล็กน้อยเนาะขออนุญาตถอดชุด <laughs> สักครู่โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดู buff เล็กน้อย buff นะครับผมทั่วไปแล้วครับผม Iron Skin อ่า Swiftness นะครับแต่ผมไม่ได้ใช้เนาะอ่า Regeneration นะครับผมแล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาที่ผมแนะนำก็คือใช้ Armor Crayfish นะครับมา craft กับ Blink Root หรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อใช่นะครับผมเป็น Endurance นะครับมันจะถึกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับ damage น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ combo กับ Worm Scarf นี่ก็คือถึกมากๆเลยนะอ่าผมค่อนข้างแนะนำนะครับผมซึ่ง Armor Crayfish นี่ตกได้ในชั้น Underground Cavern นะครับผมเนาะตกปลาโอเคก็ทั้งหมดเกี่ยวกับ melee สาย melee ก่อน hard mode ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์เพจผมด้วยนะผมจะอัพความรู้ต่างๆไว้ให้ในเพจนะครับผมแล้วก็อยากดูสายอะไรต่อเนี่ยบอกได้นะเดี๋ยวผมก็จะทำออกมาเรื่อยๆจริงๆตอนนี้ก็เตรียมไว้ทุกสายแล้วนะฮะก็เหลือแต่ทำนั่นแหละยังไม่ได้ทำสักทีก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่เข้ามารับฟังรับชมขอบคุณครับผมไปแล้วครับ